สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ
First นะคะ
อาค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยเป็นตัวแทนจากห้องม
4/5นะคะ
ตอนนี้นะคะเรายังอยู่ในโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการนะคะ เป็นโรงเรียนที่เรากำลังศึกษาอยู่นี่เอง
ใช่แล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้มีกิจกรรมได้ไปทัศนศึกษาแล้วก็ได้ไปทำต่างๆจากที่อื่นด้วยนะคะ
โอ้พระเจ้า เราจะไปที่ไหนกันบ้างอะคุณเฟิร์ส
วันนี้นะคะเราจะไปวัดอโศการามกันค่ะ แล้วก็ ใช่ที่สองเนี่ยเราจะไปปลูกป่ากันด้วยเนาะ
ปลูกป่าปลูกป่า
นอกจากปลูกป่าแล้วเนี่ยเราจะยังได้ไปชมนกกันด้วยจ้าโอ้
ชมนกด้วยโอ้โห
นอกจากชมนกแล้วเนี่ยเราจะได้ไปปล่อยปูด้วยนะคะปล่อยปูนะคะ
ปล่อยปูกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อค่ะ
แล้วอย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมฝากตัวเป็นศิษย์ครูนะคะแล้วก็ได้อำลาครูม.4 เพื่อที่จะขึ้นชั้นต่อไปด้วยค่ะ
ก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบเศร้า แหล่งเศร้าแหล่งเศร้าเศร้าไม่เศร้า อันนี้ต้องไปดูตามติดตามในคลิปดีนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูประจำชั้นของเราแล้วนะคะ ชื่อมิจุธามาแจ่มแจ้งนะคะ ก็วันนี้อยากจะมาถามมิจุว่ามิรู้สึกยังไงกับห้องม.4/5 ในครั้งนี้
ก็จริงๆแล้วถ้าจากความรู้สึกนะ รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับห้องม.4/5แล้วก็อยากขอบคุณ หัวหน้าห้องนะ ตั้งแต่พงศพักแล้วก็จารุพัฒน์แล้วก็หัวหน้าห้องคนปัจจุบันนะ ทุกคนน่ารักแต่ว่าก็เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ว่าเหนื่อยแล้วอ่ะพอพูดแล้วก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าจากที่เราเหนื่อยกาย มันเหนื่อยใจมันก็นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า หลังจากที่เราพูดไปแล้วเขาฟังเราเขาทำตามเราเขาแคร์ความรู้สึกใส่ใจ แค่นี้ไม่รู้ว่าพอแล้ว ก็เลยรู้สึกมีความสุข
ก็เป็นห้องแห่งความบันเทิงจริงๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมิจุธามาศด้วยนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยนะคะบ๊ายบาย
Hello everybody, we are in here Temple Asokaram. So today we are gonna tour at around this area, and we are going to going upstairs and then take a picture and listen to the
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในป่าชายเลนกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนต่างห้องกันนะคะ ก็คือคุณฟุกนั่นเองสวัสดีค่ะคุณฟุก
สวัสดีครับ
ก็อยากจะมาสัมภาษณ์คุณฟุกนะคะว่าการมาปลูกป่าชายเลนเนี่ยทำให้คุณฟุกได้อะไรบ้างจากการปลูกป่าบ้างคะ
ได้รู้สึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับผม แล้วก็รู้สึกว่าได้เห็นเพื่อนๆมาช่วยกันทำอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจแทน สภาพแวดล้อมของประเทศไทยเราครับ
โอเคค่ะคุณฟุกตอนนี้ต้นไม้คุณฟุกอยู่ไหนต้นไม้คุณฟุกอยู่ไหน ต้นนี้ต้นไม้คุณฟุกอยู่ตรงนี้ การปลูกต้นไม้นี่สอนอะไรกับคุณฟุกบ้างหรือเปล่าคะ
สอนครับ
สอนอะไรคะ
สอนให้เรารู้จักอดทนครับผม
อ๋อ โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับ การสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวออกจากป่าชายเลนแล้วเดี๋ยวไปคุยกันต่อ เจอกันครับ บ๊ายบาย
鲜花金价980泰铢，除以58，每人大约20泰铢。然后我们去看看经济，看吧。
You so fucking precious when you smile. <laughs> Yeah. Hit it from the back and drive you wild. Yeah. Girl, I lose myself up in those eyes.